สวัสดีค่ะเข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับครัวMaenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กฟักทองนึ่งนะคะ เป็นสูตรเจค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ รสชาติก็นุ่มหนึบอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันค่ะค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำฟักทองปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วนำไปหั่นเป็นชิ้นค่ะ แล้วเราก็นำไปนึ่งจนเขาสุกเลยค่ะค่ะ หลังจากนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็นำมาบดนะคะ ใช้ช้อนส้อมบดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็บดให้เขาละเอียดเลยค่ะค่ะ เริ่มต้นเราจะนำฟักทอง 130 กรัมใส่ลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยกะทินะคะ หรือว่านมสดก็ได้ค่ะ 150 มิลลิลิตรค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 80 กรัมนะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือเศษ 1/4 ช้อนชาค่ะ น้ำมันดอกทานตะวัน 2 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือจะเป็นน้ำมันพืชอื่นๆก็ได้ค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทานเจเนี่ย เปลี่ยนเป็นใช้นมสดได้นะคะค่ะ หลังจากคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็นำแป้งเค้ก 230 กรัมค่ะ และผงฟู 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ ใส่ลงในกระชอนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ร่อนแป้งลงในชามผสมเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ อันนี้ตะล่อมเบามือนะคะ ค่ะ เราก็ค่อยๆตะล่อมให้เขาเข้ากันดีค่ะค่ะ อันนี้เราใช้พายซิลิโคนช่วยคนแบบนี้ก็ได้นะคะ บางทียังมีเม็ดแป้งขาวๆเขาติดอยู่ด้านในนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่มะพร้าวอ่อนได้ตามชอบค่ะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ใส่น้อยใส่มากแล้วแต่เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆตะล่อมคนให้เข้ากันค่ะค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่พิมพ์นะคะ วันนี้ใช้พิมพ์ 3219 เป็นถ้วยจีบแบบนี้นะคะ ค่ะ ตามสูตรนี้ก็จะได้ประมาณ 7 พิมพ์นะคะ ค่ะ เราก็ตักใส่ให้เต็มพิมพ์ค่ะ ค่ะ อันนี้เวลาที่เราคนตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนี่ยเพื่อนๆอย่าตะล่อมนานนะคะ เดี๋ยวเขาจะเหนียวเกินไปเนาะค่ะ หลังจากนั้นเราก็โรยด้วยเมล็ดธัญพืชตามชอบเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปนึ่งนะคะ จะนึ่งด้วยไฟกลางประมาณ 20 นาทีหรือจนกว่าเขาจะสุกนะคะ ค่ะ นึ่งด้วยน้ำเดือดนะคะ อันนี้ก็สุกแล้วล่ะค่ะ ค่ะ หลังจากสุกแล้วเราก็นำออกจากพิมพ์ค่ะ ค่ะ เมื่อนำออกจากพิมพ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกดูเนื้อด้านในกันค่ะ ค่ะ เนื้อด้านในเขาก็จะออกเป็นเนื้อหนึบๆนะคะ ก็ได้ความนุ่มนะคะ แล้วก็ความหอมมันนะคะ ของตัวฟักทองแล้วก็มะพร้าวที่เราใส่ลงไปค่ะ อันนี้แนะนำให้กินร้อนๆนะคะ จะอร่อยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูเค้กฟักทองสูตรนึ่งนะคะ วันนี้มาทำให้ดูกันเป็นสูตรเจแล้วก็ทำได้ง่ายๆค่ะ ท่านใดที่ไม่ทานเจเนี่ย ก็อย่างที่ในคลิปนะคะ เปลี่ยนกะทิเป็นนมสด อันนี้เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ลองปรับท็อปปิ้งดูนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ